สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ แฉภาพถ่ายดาวเทียม โรงแรมหรูริมน้ำ มีทางลัดต้องลุยทราย คาดเอี่ยวคดีแตงโม จากกรณีที่พันตำรวจโทสันทนะประยุรรัตน์ อดีตตำรวจสันติบาลได้เปิดเผยหลักฐานคลิปเสียง ที่สถานที่โรงแรมหรูแห่งหนึ่งที่ถูกปิดตัวกระทันหันหลังจากเกิดเหตุ ซึ่งตนอยากให้ตำรวจไปตรวจสอบข้อมูลว่ามีความเกี่ยวโยงหรือไม่ และประเด็นเรื่องของคลิปเสียงได้มีทีมงานโทรศัพท์ไปยังโรงแรมดังกล่าว เพื่อติดต่อสอบถามเกี่ยวกับการจองห้องพัก และห้องรับประทานอาหารภายในโรงแรมหรู หลังจากที่เกิดเหตุแล้ว แต่ปรากฏว่าทางโรงแรมบอกว่าปิดกิจการไปแล้ว ซึ่งคำพูดหนึ่งที่หลุดออกมา อยากให้ตำรวจฟังดีๆ เพราะมันเหมือนมีพิรุธ และต่อมาทางรายการทุบโต๊ะข่าวทางช่องอมรินทร์สามสิบสี่ ได้ติดต่อไปยังโรงแรมดังกล่าว ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ของโรงแรมรับสายและบอกว่าโรงแรมมีการเปิดให้บริการตามปกติ แต่ยังไม่สามารถให้เข้าได้ เพราะมีการจัดเลี้ยงงานแต่งงานอยู่ พร้อมกับระบุราคาค่าห้องโดยละเอียด ซึ่งในเวลาต่อมานั้นได้มีการตรวจสอบโดยทีมข่าวและพบว่าโรงแรมหรูริมน้ำแห่งนี้ไม่มีถนนที่รถยนต์สามารถเข้าออกได้ ซึ่งหากลูกค้าที่มีรถยนต์จะเข้านั้นจะต้องไปจอดไว้ที่ท่าเรือของวัดแห่งหนึ่ง จากนั้นก็จะมีเรือของโรงแรมไปรับ ซึ่งหากมีเรือเป็นลำเล็กๆ หรือเรือสปีดโบ๊ทเดินทางมาก็สามารถมาจอดเทียบท่าได้ แต่ถ้าว่าชาวเน็ตนั้นก็ลองใช้แอปพลิเคชัน Google Map โดยเป็นภาพจากดาวเทียมเพื่อดูสถานที่ดังกล่าว ปรากฏว่าเห็นว่าเหมือนมีทางลัดเข้าไปยังโรงแรมแห่งหนึ่ง โดยไม่ต้องขึ้นโป๊ะเรือที่ด้านหน้า แต่มีลักษณะเหมือนเป็นทางลาด สามารถใช้เรือลำเล็กๆ หรือเรือสปีดโบ๊ทเข้าไปได้ ซึ่งบริเวณดังกล่าวมีทรายด้วย งานนี้จะใช่สาเหตุที่ทำให้ในปอดของแตงโมเต็มไปด้วยทรายหรือไม่นั้น ต้องรอพิสูจน์ต่อไปครับ ขอขอบคุณข่าวจาก ที News ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ